เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ แต่พรรคการเมืองก็ทำตัวพรรคการเมืองบางพรรคหาเสียงหลอกลวงประชาชนก็เหมือนกับพวกคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันด้วยแต่เราไม่รู้ท่านนายกนะขอว่าเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ละครนะ อย่าให้เขามองว่าพรรคเพื่อไทยเป็นเพื่อไทยการละคร นโยบายที่7วางระบบป้องกันภัยไซเบอร์โอ้โหฟังแล้วแม่งโคตรเท่เลยครับนโยบายที่7นับแต่วันนี้เป็นต้นไปจะไม่มีพวกคอลเซ็นเตอร์มาหลอกลวงประชาชนเพื่อให้ได้เงินจากประชาชนแล้ว2 ทุ่มปุ๊บระบบไซเบอร์จะเปลี่ยนไปพรรคเพื่อไทยจะป้องกัน นับแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปท่านนายกบอกว่าจะไม่มีมิจฉาชีพไม่มีคอลเซ็นเตอร์อีกต่อไปครับตั้งแต่2 ทุ่มวันนี้ครับ จะไม่มีพวกคอลเซ็นเตอร์อีกต่อไปนะครับ2 ทุ่มนี้นะครับนะ แต่พรรคการเมืองก็ทำตัวพรรคการเมืองบางพรรคหาเสียงหลอกลวงประชาชนก็เหมือนกับพวกคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันแต่เราไม่รู้พรรคไหนหวังว่าท่านนายกครับ หลัง2 ทุ่ม วางระบบป้องกันภัยไซเบอร์ก็จะไม่มี นะพวกคอลเซ็นเตอร์อีกต่อไปแล้วครับขอบคุณมากเลยครับท่านนายกครับ นโยบายที่8จะทำการประสิทธิที่ดินถูกต้องและเป็นธรรมโอ้ต่อไปใครไม่มีที่ทำกินนะครับไปบอกท่านนายกเศรษฐาครับท่านจะได้ที่ดินเป็นของตัวเองครับ นะครับทุกวันนี้ทุกคนจะมีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับท่านจะจัดระบบการประสิทธิที่ดินใหม่ นโยบายที่9 1นักเรียนต่อ1แท็บเล็ต ต่อไป นักเรียนทุกคนจะต้องมีแท็บเล็ตคนละเครื่องครับ นะใครเป็นเจ้าของบริษัทคอมพิวเตอร์ก็ได้เวลาขายดิบขายดีนะครับท่านสามารถขายแท็บเล็ตให้กับหน่วยงานราชการ และนักเรียน1คนจะมีแท็บเล็ตครับสบายแล้วครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปรับแท็บเล็ตกันคนละเครื่องครับหนูๆครับครูก็1แท็บเล็ตครับ เพิ่มอาหารกลางวันครับ นะครับต่อไปอาหารกลางวันนี่เราจะกินดีอยู่ดีแล้วครับเพราะว่าเราจะเพิ่มอาหารกลางวันนโยบายที่10ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ทุกมิติโอ้มวยไทยอาหารการกินท่องเที่ยวศิลปะต่างๆนะเราจะผลักดันครับทุกมิติครับ นะต่อไปนี่ภาพยนตร์ไทยจะดังเหมือนหนังเกาหลีครับ นักร้องป๊อปเมืองไทยจะดังเท่ากับ นักร้องป๊อปของเกาหลีเหมือนกับลิซ่าแบ็คลิงอะไรแบ็คลิงอะไรเนี่ยนะครับทุกอย่างดีขึ้นหมดครับ ตั้งแต่มีท่านนายกครับหลัง2 ทุ่มนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านพูดเป็นเรื่องจริงเพราะท่านนายกเศรษฐาไม่เคยโกหกใครเลยท่านบอกแล้วจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐท่านจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติผมยังไม่เห็นท่านจับมือกับใครเลยครับ ท่านพูดจริงทำจริงครับปิดสวิตช์3 ปอท่านก็ปิดแล้วไล่หนูตีงูเห่าท่านก็พูดไปแล้ว ท่านทำจริงทุกอย่างครับหวังว่าหลังจาก2 ทุ่มไปแล้วประเทศไทยได้กลิ่นความเจริญแล้ว นะครับ นโยบายที่10ครับนโยบายที่10ไปแล้วนะ นโยบายที่11โอ้โหนโยบายเยอะชิบหายเลยนะเอาเงินที่ไหนมาทำวะเนี่ยวัคซีนป้องกันมะเร็ง ปากมดลูกฟรีโอ้โห ต่อไปใครเจ็บป่วยอะไรต่างๆฟรีหมดครับไม่ต้องห่วงครับรัฐบาลเราเงินเยอะเราดูแลประชาชนนะครับถ้าไม่พอเดี๋ยวเราไปกู้เพิ่ม นะเดี๋ยวโทรไปถามลุงตู่ก่อนนะ พี่ตู่ครับพี่ตู่กู้ไว้เท่าไหร่แล้วครับอ๋อ7 ล้านล้านครับอ๋อ7 ล้านหรือ10 ล้านล้านครับอ๋อไม่เป็นไรแล้วผมกู้ครับแต่ถ้าเกิดกู้ไม่ได้จริงเดี๋ยวผมจะเอาสนามหลวงไปจดจำนองครับทุกรู้อันนี้ผมแซวเฉยๆนะครับแซวเล่นนะครับนะถ้าไม่มีจะแจกไม่มีจะเอาเงินไปใช้ต่างๆเดี๋ยวเราก็ไปกู้มาแจกก็ได้ นโยบายที่12ครับนะแล้วอะไรเนี่ยวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรีบัตรประชาชนรักษาได้ทั่วไทยครับต่อไปครับไม่ต้องถือบัตรเครดิตไม่ต้องทำประกันชีวิตแล้วบัตรใบเดียวประชาชนรักษาได้ทั่วไทยใจโย ใจโยพี่น้องเอ้ย นะสบายแล้วเราเนี่ยนะ2 ทุ่มเนี่ยท่านนายกเนี่ยผมไลฟ์สดเดี๋ยวผมเลิกเลยพอดู2 ทุ่มมาดูท่านนายกแถลงนะโอ้ได้เวลาครับพรุ่งนี้นะครับ 10,000 บาทโอนเข้าบัญชีครับ คนละ1 บาทครับ digital wallet ใครมีกระเป๋าสตางค์ใครไม่มีกระเป๋าสตางค์ก็มีเลขบัตรครับอ้างอิงได้เลยครับพรุ่งนี้รวยครับรับเป็นคนละหมื่นครับพี่น้องครับ นะ นโยบายที่12ครับรถไฟฟ้ากทม20 บาทตลอดสายโอ้ยนะ20 บาทตลอดสายครับเพราะฉะนั้น <coughs> โอ้โหกูเสียงแหบเลย นะเชียร์พรรคเพื่อไทยต้องเสียงแหบนะ โอ้ช่วยโฆษณาพรรคเนี่ย เดี๋ยวกินน้ำอุ่นหน่อยนะ เป็นการฉ้อฉลผู้บริโภคเอากฎหมายผู้บริโภคมาตรา 44ไงนะผมจำไม่ผิดนะ จำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะมาตรา 44 ไม่น่าผิดนะของพรบวิธีพิจารณาคดีบริโภคบอกว่าเนี่ยร่วมกันโกง เพราะนั้นคนไทยคนนี้ที่เป็นเจ้าของที่ต้องโดนยึดที่โดนอายัดทรัพย์สินในจังหวัดชลบุรีหมดเลย เพราะฉะนั้นระวังครับ ใครติดตามรายการทนายคลายทุกข์ช่วยกันกดติดตามกดแชร์และพี่น้องประชาชนจะได้ความรู้มันเป็นเรื่องจริง นะเป็นเรื่องจริงนะที่จะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ นะครับนะว่าไปนะครับ นะเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่อง ที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คือเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินการทวงหนี้เดี๋ยวนี้รุนแรงมากขึ้น นะใครที่โดนทวงหนี้โหดข่มขู่ทำร้ายร่างกายท่านก็ยกมือถือขึ้นมาแล้วก็บันทึกเสียงบันทึกภาพไว้หลังจากนั้นไปแจ้งความตำรวจว่าการทวงหนี้โดยการข่มขู่โทษจำคุก5 ปีคิดดอกเบี้ยเกินอัตราจำคุก2 ปี นะ มันมีกฎหมายทวงหนี้กฎหมายห้ามเรียกดอกเบี้ย นะครับมันมี2กฎหมายเนี่ยขออนุญาตพูดภาษาชาวบ้าน นะและยังมีกฎหมายของ กระทรวงการคลังใครจะมีอาชีพปล่อยเงินกู้ต้องขออนุญาตกระทรวงการคลังขออนุญาตแบงก์ชาติเขาเรียกว่าการทำธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นลูกหนี้ นะไปกู้เงินนอกระบบนะไปกู้เงินนอกระบบ นะครับนะคิดดอกเบี้ยเกินอัตรากู้เงินนอกระบบไปคิดดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ย นะแล้วก็เราโดน ทวงหนี้โหดโดนทำร้ายร่างกายท่านก็ ไปซื้อกล้องมาติดหน้ารถบ้างติดที่บ้านบ้างอะไรต่างๆกล้องมือถือบันทึกเสียงบันทึกภาพไว้และไปแจ้งความ ข้อหา นะ ปล่อยเงินกู้โดยไม่ขออนุญาตกระทรวงการคลังข้อหาแรกข้อหาที่2ก็คือเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราข้อหาที่3เขาเรียกว่าอะไร ทวงหนี้ใช้ความรุนแรงจำคุก5 ปีนะแล้วก็ปล่อยเงินกู้ ดอกเบี้ยเกินอัตราอีก2 ปีปล่อยเงินกู้โดยไม่รับอนุญาตน่าจะปีนึงรวมๆแล้วก็ติดคุก8 ปี นะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยความรู้ทางกฎหมายเนี่ยเข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ให้ความรู้กันทุกวัน นะครับนะ นะ อันนี้ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าเรื่องการเมืองนะครับขอการเมืองรอแป๊บเดียวนะครับก็ให้ความรู้ทางกฎหมายกันไป นะนะ ครูกายแก้วครูกายแก้วนี่ก็เป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับตามรัฐธรรมนูญก็บอกว่าคนเราจะไหว้ พระไหว้เจ้า ไหว้ต้นไม้ ไหว้หมาไหว้แมวไหว้ตัวเงินตัวทองสามารถไหว้ได้รัฐธรรมนูญบอกว่าคนเรามีเสรีภาพในการนับถือศาสนา เพราะฉะนั้นกรณีของครูกายแก้วนั้นใครจะไหว้จะนับถืออะไรต่างๆมันเป็นเสรีภาพ แต่ตอนนี้ที่กำลังถกเถียงกันในสังคมโลกโซเชียลเนี่ยก็คือว่า มันจะเป็นการมอมเมาหรือเปล่า นะมอมเมาประชาชนหรือเปล่ามันจะเป็นการหลอกลวงประชาชนไหมเพราะว่ามีคนมากราบมาไหว้ นะมีคนไปหลงเชื่ออะไรเยอะ นะมันจะมีการหาผลประโยชน์ไหม มีการขายวัตถุมงคลอะไรต่างๆไหม มันจะเอาเรื่องความเชื่อมาใช้ในทางที่ผิดหรือไม่ นะเพราะว่าครูกายแก้วเนี่ยผมติดตามข่าวมาเมื่อวานนักข่าวสองสำนักก็มาสัมภาษณ์ มันเป็นเรื่องของการความเชื่อ แต่คราวนี้ว่ามันจะเป็นการความเชื่อในการแบบสุจริตใจหรือความเชื่อ เพื่อธุรกิจ เอามาตั้งไว้โรงแรมก็เป็นไงมีลูกค้า นะคนก็งมงายนะไอ้โรงแรมที่ว่าเนี่ยแถวรัชดาเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์มีคนมาจองเต็มเขาก็ไม่อยากจะย้ายไปไหน ประกอบกับรูปลักษณ์มันเหมือนอสุรกายไหมมันน่าเกลียดน่ากลัวไหมสร้างความหวาดกลัวไหมบางคนก็กลัวหน้าตาน่ากลัวไอ้รูปปั้น ครูกายแก้วน่ากลัวบางคนก็บอกว่ามันเดือดร้อนรำคาญเห็นแล้วก็เกิดอาการหวาดผวาเดินผ่านไปแล้วน่ากลัวบางคนก็กลัวว่ามันจะมี นะวิญญาณผีดิบผีร้ายอสุรกายหรือไม่ นะครับตอนนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเมื่อวานนี้ก็มาไอสมาคมพวกศิลปินอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไปพบเจ้าของโรงแรมซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ และให้รูปปั้นเนี่ยมาตั้งมาวางไว้เพื่อประโยชน์ทางการค้ามันไม่ใช่ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่อิสลามไม่ใช่ซิกข์ไม่ใช่ศาสนาอื่นมันเป็นการ ปั้นวัตถุขึ้นมาเพื่อประโยชน์ทางการค้าโดยอาศัยความเชื่อ นะครับนะมันก็เป็นเสรีภาพนะถามว่าผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายหรอกแต่ตอนนี้นะครับ เราจะเชื่อครูกายแก้วแต่ว่าไอ้รูปปั้นที่ว่าเนี่ยมันน่าเกลียดน่ากลัวหรือไม่ มันทำให้คนหวาดกลัวไหมบางคนก็คิดว่ามันมีวิญญาณ นะมันมีไสยศาสตร์มีอะไรอยู่คนอาจจะหวาดกลัว แล้วทำยังไงนะครับ คนที่ก็เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเป็นประจำ เขาเดินผ่านมาก็เห็นก็หวาดกลัวหรือชาวบ้าน ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว เขาเห็นแล้วเขาเกิดอาการหวาดกลัวหวาดผวาคิดว่า มันมีวิญญาณสิงอยู่มีซาตาน มันก็กระทบทางด้านจิตใจเลย นะครับที่ผ่านมาเนี่ยศาลฎีกาก็เคยตัดสินคดีประเภทนี้ โดยศาลฎีกาตัดสินว่าการที่ข้างบ้านเนี่ย มีหลุมศพหรือมีสุสานเอาศพคนตายเจ้าของบ้านมาฝังไว้ ติดกับบ้านของผู้เสียหายผู้เสียหายก็สามารถที่จะฟ้องร้องและให้ย้ายศพไปไว้ที่อื่นได้ เพราะบ้านติดกันบางคนก็กลัวผีนะความกลัวมันไม่เท่ากัน นะครับศาลฎีกาเคยตัดสินไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ยนะ มีความรู้สึกว่า นะมีความรู้สึกว่า เราเดือดร้อนรำคาญนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราเดือดร้อนรำคาญเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปฟ้องศาลในคดีแพ่ง ให้ย้ายครู กายแก้วอะไรเนี่ยออกมาจากบริเวณที่เราต้องผ่านทุกวันได้ก็สามารถไปใช้สิทธิทางศาลได้ซึ่งศาลฎีกาเนี่ยก็เคยมีคำพิพากษาแล้วก็ลองไปอธิบายให้ศาลดู นะ ลองอธิบายให้ศาลดูนะเป็นไปตามคำพิพากษาฎีกาที่1581เดี๋ยวผมอนุญาตใส่ให้หน่อยนะครับนะ เดี๋ยวสักครู่นะ ฎีกา1581/2538นะครับเผื่อใคร อยากจะไปหาเพิ่มเติมก็ลองไปดูกันในGoogle ไปหาได้เลยนะครับ คำพิพากษาฎีกาเนี่ยศาลฎีกาเคยตัดสินไว้ทำนองว่า สรุปใจความสำคัญว่า ตามสภาพของหลุมฝังศพย่อมก่อให้เกิดความหวาดกลัวในเรื่อง ภูตผีวิญญาณและเป็นที่รังเกียจแก่ผู้ที่มิใช่ญาติผู้ตายซึ่งมีบ้านเรือนอยู่ใกล้หลุมฝังศพ